มาอีกหนึ่งคันครับผมสำหรับ Isuzu D-Max All New Highlander ยกสูงมาแต่โรงงานคันนี้นะ คันนี้เป็นตัว Z นะครับนี่โคตรสวยเลยนะครับ ผ่อนโคตรถูกผ่อนแค่ 4,600 บาทนะ D-Max คันนี้ผ่อน 4,600 บาทตลอดสัญญานะครับ เครื่องยนต์ 2,500 เชื้อเพลิงดีเซลนะครับโคตรสวยเลยนะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 315,000 บาท 315,000 บาทด้านในสวยงามหรูหราอลังการนะครับ สวยๆเบาะหนังไม่ขาด เบาะสวยๆ เปิดแคปได้ขึ้นลงง่ายสบาย เบอร์โทร 0 8 0 0 1 3 7 2 0 8 ท่านใดที่สนใจนะครับ 315,000 บาท ผ่อนแค่ 4,600 บาทนะครับ 4,600 บาท Isuzu D-Max All New ตัว Z VGS นะครับคันนี้เครื่องยนต์ 2,500 เชื้อเพลิงดีเซลนะโคตรสวยเลย คลิปเต็มในช่อง YouTube นะครับ ช่องแดงนะนี่เครื่องยนต์ 2,500 เชื้อเพลิงดีเซล 315,000 บาทโคตรสวยเลยนะครับ ออกรถง่ายๆนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ใช้บัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ท่านใดทำงานเงินเดือน ใช้ใบรับรองเงินเดือนพ่อค้าแม่ขายใช้ใบพาณิชย์นะครับ เกษตรกรถือสมุดเล่มเขียวเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ 0800137208 Isuzu D-Max คันนี้ 315,000 บาทผ่อนเดือนละ 4,600 บาท ตลอดสัญญา รีบมาเอาฟ้าวมาด่วนเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเด้อนะครับ โอเค